แปลงนาข้าวอินทรีย์ที่หว่านด้วยสเปกดินดีอินทรีย์เหยี่ยวมงกุฎชนิดเม็ดพิเศษ หนึ่งรอบ และฉีดพ่นด้วย SPEED PLANTO อินทรีย์เหยี่ยวมงกุฎชนิดผงพิเศษ แค่รอบเดียว ความงาม แตกต่าง ข้ามฟาก นี่คือแปลงนาข้างๆ นาข้าวนะคะ นี่นาข้าวค่ะ นาข้าว มองเห็นได้ด้วยภาพ ไม่พูดมากค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ นี่คือผลงานของสเปกดินดีอินทรีย์เหยี่ยวมงกุฎชนิดเม็ดพิเศษ และ SPEED PLANTO อินทรีย์เหยี่ยวมงกุฎชนิดผงพิเศษค่ะ